อนุทินโดดป้องกนกวรรณ ไม่จำเป็นต้องลาออก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์กรณีนายนิพนธ์บุญญามณี ลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย จะเป็นการสร้างความกดดันให้มีการปรับครม.หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ไม่มี คนละพรรคกันอยู่แล้ว เรื่องนี้ต้องยอมรับการตัดสินใจของแต่ละคน เมื่อถามว่ามีการมองว่ากรณีที่นายนิพนธ์ลาออกก่อนศาลวินิจฉัย นำมาเปรียบเทียบกับนางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังไม่ลาออก นายอนุทินกล่าวว่า ใครมอง เมื่อถามย้ำว่านางกนกวรรณจะต้องลาออกหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ไม่มี เมื่อถามว่าขณะนี้ภูมิใจไทยมีการเตรียมคนมาแทนนางกนกวรรณหรือยัง นายอนุทินกล่าวว่า ไม่มี ทุกคนยังทำงานตามหน้าที่ปกติ เมื่อถามว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้มีการปรับครม.มองอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่า คนปรับครม.คือนายกรัฐมนตรี เรายังไม่ได้รับสัญญาณใดๆเลย และยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพรรคใครพรรคมัน แต่ละพรรคไม่จำเป็นต้องทำตามกันทุกเรื่อง ผู้สื่อข่าวถามว่ายังคงมีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีรูปที่นายอนุทิน และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปทานข้าวกลางวันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กระทรวงกลาโหม ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อเนื่องจากปมแปดปี อาจส่งไม้ต่อให้นายอนุทินนั่งเก้าอี้นายก นายอนุทินหัวเราะแต่ไม่ได้ตอบคำถามใดๆ พร้อมระบุว่า No news is good news การไม่มีข่าวถือเป็นข่าวดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand